งส่งความแพ้ โอ้ย คนงาม อาภัยหัวโตว่ากวนส่งเสียงดังๆแล้วลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้อ พร้อมหรือยังละความฝันของเราพร้อมหรือยังที่จะบังพนอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงรอไม่ตอบตกลงพร้อมไหมจ๊ะคนร่วมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือวง ถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรง ส่วนพี่เจาะจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่จนรวยจนจะไม่คิด ได้คุณคิดเหมือนกับได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามที เรื่องจนมีกันก้อนเกลือไม่เบื่อเลย ทุนหัวเอ้ยจิตใจจะสั่งพร้อมหรือยังแล้วน้องที่ให้พี่คอยทำเพื่อน้องฟ้าแบกหลังหนุนสาธุพูดแม่นอีหยังทางยังพี่กะบอกเขียนน้องเขาทั้งสองคนก็เอามาดังพาไปอยากยากกะตาหน่อยๆไม่อยากการยาว ให้เจ้าอวยหน่อยคอย่อแขนให้เจ้าทั้งสองแขนแขนขีดไปนำอายบนถนนหลายเส้นยังเห็นกันปกครองอยู่ทั้งหลายนั่นแหละนอทั้งหน้ายังมีชายฟ้าไว้พรให้ก็ชอบทางสวัยอนาคตไกลดูไม่เศร้าไม่เหงานะ ยามเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาบอกหน่อยเถิดตาพร้อมหรือยังเรา ตา พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากหยอกล้างข้างเงินเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากสร้างไว้โนนบานเข้าใช้กันกะจังว่าแก้มวันวันสองเอาห่างกันเกิน มวนต่อกับน้องป๋อมดูพี่ดีครับผมสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังครับ ขอบคุณครับสาวกาฬสินธุ์ได้ดีใหญ่
จากกันวันออกพรรษา ทั้งแท้ทั้งตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีในว่าคนนี้เป็นยังบ่มีจอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปก่อนหอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลูกสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อาย ไปกิน ของ คิดพ่อ บ่เงินบ่งอใช่ไหมพ่อคนใจหิน จอดรถเฟืองของอายคงลืมดอกดิน สุกุราสร้างไม่ทวิน สุกุราสร้างไม่ทวินแม่นตายแดดินคงสิไม่มา มองอายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วว่ามันตาจะมาลำได้งานทำอยู่ผุนคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่คอยหัวอกพังดังปอง ดังปองหัวอกพังดังปอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไม่มีคนพอขอตายอยู่คงของคุกเลือนมาหมุนแต่ผู้สาวน้องให้ข้าวมีแฟนหลายคนนำอาทนรอใช้พื้นดินสาวกาฬสินธุ์หมดหวัง แล้ว
ก่อนรับก่อนต่อไปครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าตอนที่มีรักเดียวครับเอาขอเสียงคนรักเดียวใจเดียวเลยแล้ว ขอบคุณครับเอาไม่หน่อยๆขอบคุณครับ
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอะไรแบ่งปันร้อยพันหญิงงามตามตือ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดมาปันพอสื่อยาใจท่านเป็นขายก็ขายให้น้องขายห้องก็ได้รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจะแตกมาเลยอายขายเนื้อร่างขายเนื้อรูปหล่อที่ขอซื้อไว้ไปซ่อนก่อนพวงกลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอไหลขึ้นไหลคำละเมอไหลขึ้นไหลคำรักคำไหลคำไหลเฮารักต่อท้องต่อฟ้านักหนาแม่นตัดหินถึงอยากกินแล้วก็กินไปลงกันคงงงเหมือนคนใจตายขอวอนพี่ชายรักเดียว
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ซอยว่าจะไหนบ่เนี่ย
ไข่เป็ดเพิ่นก็เอิ้นไข่เป็ด ไข่ไก่เพิ่นก็เอิ้นไข่ไก่ แต่ว่าไข่คนในทุกวัน
เฮ้
นี่อย่างพ่อ
พี่สิบอกยังเว้ย
เอากับไข่คนไหนคือมาเอิ้นไข่นกกระทา
โอ้ยตกอกตกใจเหมือน
จ้า
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณมากในน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับสำหรับน้องแม็กกี้นะครับและน้องต๋อมรวมด้วย แม็กกี้
จ้า
เที่ยวนี้บอสโจเซียนอีกวงหนึ่งไหน
เอาห่วงหยังล่ะพ่อมาดิ
เอาจะทำสาวน้อยลำเพลินโชว์
ป้าเป็นแต่ไปอยู่น้ำเพลินแต่ขอบ
จะปิดฤดูกาลวันที่ 29 สีโชว์ระบบเวทีเครื่องเสียงเวที1เวที4 2พร้อม
โอ้
แจกไข่อีก100,000 ฟอง
ป้าทุกแจกหลายเนี่ยเอาเบ้าอยู่นี่มีตัวอย่างให้เบิ่งบ่พ่อ
แมน ตัวอย่างแบบไหน
ตัวอย่างแบบว่านางเอกศิลปินพระเอกนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์วงที่สองแบบไม่พี่ให้เบิ่งบ่
กำลังสิขึ้นมานี่ละกำลังสิขึ้นมานี่ละ
โอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
สาวน้อยวัย12 ปี
ตัว
ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อย
ไม่หอดฝรั่งคนน่ะ
น้องโซเฟียเพชรบ้านแพง
ตัวอยากเห็น
อายุ 16 ปีผู้สาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันอำเภอเสรภูมิน้อง
ครับ
ฮักแพงวรัญญาพร
ครับผม
16 ปีและศิลปินอีกหนึ่งท่านปอมแปมเพชรบ้านแพงกับศิลปินสาวน้อย ลำเพลินโชว์